ที่จะให้ชื่อว่าสื่อรักต่างแดนแผนลวงโอนเงินนะฮะเป็นเรื่องราวเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับ ท่านสมาชิกในกลุ่มของเราบางท่านที่เพิ่งเกิดขึ้นเองครับแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับได้เกิดกับหลายๆท่านและก็เกิดกับคนทั่วประเทศนะครับโดนชาวต่างชาติหลอกโอนเงินนะ สวัสดีครับณัฐภูเบศร เมธีรัตน์วรากรกลุ่มธรรมะโลกทิพย์ครับ วันนี้ผมมีเรื่อง ที่จะให้ชื่อว่าสื่อรักต่างแดนแผนลวงโอนเงินนะฮะเป็นเรื่องราวเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับ ท่านสมาชิกในกลุ่มของเราบางท่านที่เพิ่งเกิดขึ้นเองครับแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับได้เกิดกับหลายๆท่านและก็เกิดกับคนทั่วประเทศนะครับโดนชาวต่างชาติหลอกโอนเงินนะครับซึ่งที่ผมพอจะทราบคือมาจะเป็นพวกชาวต่างชาติ ที่ปลอมโปรไฟล์ใน Facebook แล้วก็เขียนอีเมล เขียนไลน์มาหานะโดยเฉพาะที่ผมเองก็มีคนลักษณะแบบนี้มาติดต่อด้วยเหมือนกันนะครับหลายต่อหลายคนบางคนบอกว่าตัวเองเป็น Army เป็นทหาร จากกองทัพบกอย่างเงี้ยนะครับจากสหรัฐอเมริกาบางคนก็บอกว่าตัวเองมาจากประเทศอังกฤษนะครับตัวเองเป็นนักบินอวกาศบางคนมาจากญี่ปุ่นบางคนก็ส่วนใหญ่จะบอกว่ามาจากอเมริกานะฮะแล้วก็ วางแผนที่จะ พูดกับเราบอกว่ามีเงินจะให้เรานะซึ่งรู้จักก็ไม่รู้จักอยู่ๆบอกว่าจะเอาเงินมาให้เราแล้วก็บอกว่าติดภาษีติด ค่าศุลกากรจะส่งของมาให้ส่งอะไรของมีค่าบางอย่างมาให้แล้วมันติด ด่านศุลกากรมันจะต้องเอาเงินไป จ่ายค่าภาษีตรงนี้ถึงจะ ปล่อยของมาให้เราได้ซึ่งเขาบอกเขาจะส่งของตัวนี้มาให้เราแต่ที่สุดพอเราโอนเงินไปให้ก็โดนหลอกนะครับไม่ได้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริงนะ มีอยู่ท่านหนึ่งนะครับ จริงๆในเรื่องนี้ผมจะเล่าของที่เคสที่เกิดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาแต่ จะพูดไปถึงเคสก่อนหน้านั้นเคสก่อนหน้านี้โดนไป นะครับ10 ล้าน ไม่น่าเชื่อนะครับเป็นข้าราชการด้วยแล้วก็โดนไป10 ล้านต้องวิ่งหาเงินหาทองไปทั้งที่มีรูปแค่ใบเดียวซึ่งเป็นรูปเฟกนะครับเป็น เชื่อเขาหมดเลยหลงรักเขาหมดเลยหมดหัวใจจากรูปแค่ใบเดียวอย่าว่าเขาโง่ฟังแล้วห้ามพูดว่าเขาโง่ ถ้าเราพูดเขาโง่วันหลังเราจะโดน นะฮะ ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น แต่ว่าผมจะพูดถึงวิบากกรรมที่ ท่านสมาชิกท่านนี้เขาได้ทำนะครับเอา2เคสละกัน สำหรับเคสที่เกิดขึ้น เมื่อประมาณอาทิตย์หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นแบบนี้แหละครับว่ามีชาว ต่างชาติซึ่งเขาอ้างว่าเขาเป็นคนญี่ปุ่นนะฮะส่งรูป ในแบบดาราคนญี่ปุ่นมาให้อะไรแบบนี้ครับแล้วก็เกิดไปหลงรักในรูปนะฮะแต่ถ้าตัวจริงก็ ไม่ใช่หรอกครับเป็นใครก็ไม่รู้นะ แล้วก็เขาหลอกให้โอนเงินไปนะครับเป็นเงิน 900,000 บาท ก็โอนไปโดยที่ มันคือวิบากกรรมนะพวกเราครับเราต้องเข้าใจนะครับมันคือวิบากกรรมว่า ผมก็ได้คุยกับเธอนะครับหลังจากที่เธอโอนไป ได้หลายวันแล้วก็คุยกับเธอว่า พี่ คือให้เธอไปดักนะครับ ว่าเงินเนี่ยได้ถูกส่งไปถึงมือปลายทางแล้วปรากฏว่าถึงมือปลายทางแล้วนะครับงั้นไม่เป็นไรมัน งั้นจะพูดให้น้องฟังแล้วกันนะครับ หนูเคยมีกรรม กับผู้ชายนะครับกรรมกับผู้ชายโดยการที่ ตลอดเวลาที่ ตั้งแต่หนูเป็นวัยรุ่นมาหนู ชอบหลอกผู้ชายเพื่อเอาเงินนะครับ ข้างหลังเป็นคุณแม่ผมนะครับไม่ต้องตกใจ เป็นลักษณะว่าให้ผู้ชายเลี้ยงแต่ตนเองคือไม่ได้รักเขาแต่ก็หลอกพูดคำหวานอ้างนู่นอ้างนี่โดยที่ จะใช้เงิน อย่างเงี้ยแต่ว่าไม่มีมูลความจริงก็มีนะครับหรือ พูดง่ายๆคือส่วนใหญ่จะหลอกลวง ดังนั้น ทำมานานแต่ไม่ได้ทำเป็นก้อนใหญ่ๆสิ่งที่เคยทำกับเจ้าหนึ่งเป็นก้อนใหญ่ๆก็ 200,000 ในการหลอกมาแต่เธอก็บอกผมบอกว่าไม่ได้ถึง 900,000 แบบนี้นะครับผมบอกว่าที่จริง วิบากกรรมไม่ได้ทำงานลงโทษ1ต่อ1ทำ1แล้วต้องรับกรรม1ไม่ใช่นะครับวิบากกรรมมันทำ1แล้วต้องรับหลายเท่าเพราะฉะนั้น ผมก็เลยบอกว่าให้ดูว่า เราเนี่ยถ้าอยากจะรู้กรรมตัวเองไปดูเลยครับว่าเราหลอกไว้หลายคนแล้วรวมๆแล้วเนี่ยสังเกตดูว่ามันจะทบเป็น 2-3 เท่าหรือมากๆก็30เท่านะครับในครั้งนี้เธอก็โอนไปให้เงินสดเลยประมาณ 900,000 ผมก็ ต้องปลอบเธอนะครับแล้วก็บอกเธอว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อให้เป็นธรรมทานกับทุกคนว่าเรื่องแบบนี้มันไม่มีอยู่จริง ไปเชื่อทำไมนะฮะเราก็ไม่ได้ตำหนิอยู่แล้วนะฮะแต่ขอให้ คลิปนี้เป็นธรรมทานกับทุกท่านไปดูอีกเคสหนึ่งนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น อีกเคสหนึ่งเป็นเคสของ สุภาพสตรีท่านหนึ่งซึ่งได้รับการติดต่อเหมือนกันครับจากชาวต่างชาติติดต่อมาหลายปีแล้วครับแล้วก็จะเป็นข้าราชการ ในลักษณะเดียวกันนะครับคือก็ให้หลอกให้รักบอกว่าจะมาแต่งงานจะมาขอแต่งงานในความเป็นจริงมันได้เหรอครับ เห็นก็ไม่เคยเห็นนะครับมันได้เหรอมันไม่ใช่ทุกอย่างเนี่ยมันกรรมวิบากกรรมมันเริ่มทำงานแล้ว คราวนี้ ก็ หลวมตัวเขาขอเงินก็โอนไปรวมทั้งหมด10 ล้าน ไม่ใช่รวยนะฮะ แต่ว่าไปยืมคนนู้นยืมคนนี้มาเพื่อโอนให้ รวมๆแล้วตำแหน่งไปค้ำนู่นนี่นั่นกู้เงินมาก็โอนไปถึง10 ล้านผมจะบอกอะไรให้นะครับว่า มันเกิดอะไรขึ้นตัวนี้เป็นกรรม ที่แตกต่างนะ แตกต่างกันต่างวาระกรรมกันคนนี้เนี่ยครับเธอเคยเขียน ใบอนุโมทนาบัตรนะครับจาก 20,000 เนี้ยเป็น 200,000 ใบอนุโมทนาบัตรใครที่ เคยเขียนไม่ตรงแล้วไปหักภาษีโดนวิบากกรรมหนักมากหนักมากเลยนะเงินแผ่นดินไอ้พวกนักการเมืองที่มันโกงเนี่ยเตรียมตัวเถอะครับ ไม่มีเหลือแต่ว่าคุณจะสงสัยว่าทำไมเขาโกงแล้วเขายังรวยอยู่ได้เขายังเจริญเดี๋ยวสิครับ คนรุ่นใหม่ไม่รู้คุณไม่รู้อะไรหรอกครับเพราะว่าคุณยังไม่รู้เลยว่าโปรแกรมกรรมยังไม่เริ่มเพราะเขายังมีบุญอยู่เขายังอยู่ในตำแหน่งยังบ้าอำนาจหน้าที่กันอยู่คุณไม่ต้องห่วง ไม่มีพลาดแม้แต่คนเดียวคนไหนที่โกง นะคุณไปดูเถอะว่าบาปกรรมมันมีจริงเอาแค่ง่ายๆก่อนแต่รอวาระ ให้ถึงเวลาแล้วเนี่ยมันกระชากทีมันกระชากหมดชีวิตเลยนะฮะ หรือถ้ามันไม่เอาทรัพย์นะมันเอาชีวิตมันเอาด้วยโรคภัยมันเอาให้ลูกของคุณเกิดมาแล้ว ไม่สามารถดำรงชีวิตเหมือนคนปกติได้ มันเอาให้ภรรยาเป็นบ้าไปเฉยเลยทำให้ลูกเกิดมาล้างผลาญหมดเลย รอวัน อย่าคิดอะไรไปเองเพราะว่า ศาสนาพุทธสอนอย่างมีเหตุผล นะฮะเพียงแต่ว่าเราไม่รู้กฎการทำงานผมถึงบอกว่าท่านสมาชิกที่มาเรียนในกลุ่มธรรมะโลกทิพย์ผมจะ สอนเรื่องของ กลไกการทำงานของกฎแห่งบุญและกฎแห่งกรรมบาปนะฮะกรรมดีกรรมชั่ว นั้นเมื่อคุณรู้แล้วคุณจะรู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ถ้ากรณีที่โดน เขาเอาเงินเอาทองไปแบบนี้ส่วนหนึ่งเป็นกรรมที่ <coughs> กับพ่อแม่ <coughs> ติดกรรมกับพ่อแม่เอาเงินพ่อแม่มาแล้วไม่ใช้คืนนะครับ